การจัดการขยะติดเชื้ออำเภอผาขาว ในช่วงที่มีการระบาดของโควิด-19 ปกติขยะติดเชื้อจะส่งกำจัดบริษัทเอกชน ซึ่งจะมีรถของบริษัทบริการขนส่งขยะติดเชื้อไปทำลาย ตามกระบวนการกำจัดขยะติดเชื้อ แต่ในช่วงที่มีการระบาดของโควิด-19 มีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น ขยะติดเชื้อมีปริมาณมากขึ้น บริษัทกำจัดขยะไม่ทัน ทำให้เกิดปัญหาขยะล้น เพื่อลดปริมาณขยะติดเชื้อในชุมชน อำเภอผาขาวจึงมีการนำวิธีการกำจัดขยะตามคำแนะนำของกรมอนามัย และคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเลย มาปรับใช้ให้เข้ากับบริบท ดังนี้ 1. ขยะติดเชื้อของโรงพยาบาล โรงพยาบาลสนาม โคฮอร์ตวอร์ด และรพสต ส่งกำจัดกับบริษัทเอกชน 2. ขยะที่อยู่ LQ หรือ Local Quarantine CI หรือ Community Isolation HI หรือ Home Isolation ส่งกำจัดกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง เช่น เทศบาล มีวิธีปฏิบัติดังนี้ แบบที่ 1 มีการแยกขยะเป็นขยะแห้งและขยะเปียก ขยะแห้งกำจัดขยะโดยการเผา สถานที่เผาควรอยู่ห่างไกลจากชุมชน วิธีการเก็บขยะแห้งด้วยตนเอง เพื่อนำไปกำจัดโดยวิธีการเผา ปฏิบัติดังนี้ค่ะ ผู้ป่วยใส่ถุงมือ มัดขยะของตนเอง โดยมัดปิดปากถุงให้แน่น ฉีดพ่นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อบริเวณปากถุง เช่น แอลกอฮอล์ 70% หรือน้ำยาฟอกขาว เช่น ไฮเตอร์ ซ้อนด้วยถุงขยะอีกหนึ่งชั้น มัดปากถุงให้แน่น ฉีดพ่นบริเวณปากถุงด้วยน้ำยาฆ่าเชื้ออีกครั้ง นำถุงขยะไปไว้ยังจุดพักขยะที่จัดไว้เฉพาะ จุดพักขยะควรอยู่ไกลจากบุคคลอื่น และมีแสงแดดส่องถึง ประสานหน่วยงาน อปท.ในพื้นที่ เพื่อเก็บ ขน และนำขยะติดเชื้อไปกำจัดอย่างถูกต้อง เครื่องป้องกันร่างกายสำหรับเจ้าหน้าที่เก็บขยะติดเชื้อ ข้อเน้นย้ำ ขยะที่นำไปเผาควรเป็นขยะแห้ง ไม่ควรนำขยะเปียกหรือขยะที่มีการราดน้ำยาไปเผา เพราะขยะเปียกจะทำให้ควันเกิดเขม่าวดำ สร้างความรำคาญให้ชาวบ้าน อาจเกิดการร้องเรียนได้ ขยะเปียกกำจัดโดยการฝังกลบ หากทำเป็นบ่อควรมีฝาปิดมิดชิด เพื่อไม่ให้ส่งกลิ่นรบกวนผู้อื่น แบบที่ 2 ทำขยะติดเชื้อให้เป็นขยะทั่วไป กำจัดด้วยการฝังกลบ สามารถทำได้โดยให้ฆ่าเชื้อในถุงขยะก่อนส่งกำจัด ถุงชั้นแรกที่บรรจุขยะติดเชื้อ ให้ราดด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อ เช่น แอลกอฮอล์ 70% หรือน้ำยาฟอกขาว ลงไปในถุงเพื่อทำลายเชื้อ มัดปากถุงด้วยเชือกให้แน่น แล้วฉีดพ่นด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อบริเวณปากถุง ซ้อนด้วยถุงขยะอีกหนึ่งชั้น มัดปากถุงด้วยเชือกให้แน่น และฉีดพ่นบริเวณปากถุงด้วยน้ำยาฆ่าเชื้ออีกครั้ง เพียงเท่านี้ก็สามารถทำให้ขยะติดเชื้อกลายเป็นขยะทั่วไป สามารถกำจัดแบบขยะทั่วไปได้แล้ว น้ำยาฆ่าเชื้อที่ใช้สเปรย์บริเวณปากถุงขยะ เช่น แอลกอฮอล์ 70% น้ำยาสารฟอกขาว เช่น ไฮเตอร์ วิธีการผสมใช้ 50 ซีซี ต่อน้ำ 1 ลิตร ขวด 250 ซีซี และ 600 ซีซี ใช้ไฮเตอร์ 5 ฝา ผสมน้ำ 1 ลิตร ขวด 1,500 ซีซี หรือ 2,500 ซีซี ใช้ไฮเตอร์ 2.5 ฝา ผสมน้ำ 1 ลิตร ขยะที่ผ่านการทำลายเชื้อแล้ว ให้ประสานและนำส่งเทศบาลในพื้นที่ เพื่อนำไปกำจัดเป็นขยะทั่วไป สรุปการกำจัดขยะในชุมชน ท่านสามารถเลือกวิธีการกำจัดขยะในชุมชนได้ตามบริบทของท่าน ไม่ว่าจะเป็นขยะติดเชื้อแห้ง กำจัดโดยการเผา ดำเนินการโดยเทศบาล ขยะติดเชื้อเปียก กำจัดโดยการฝังกลบ สามารถทำได้ที่บ้าน หรือที่ศูนย์โควิดชุมชน และการทำขยะติดเชื้อให้กลายเป็นขยะทั่วไป กำจัดแบบขยะทั่วไป คือการฝังกลบรวมกับขยะทั่วไปอื่นๆ ดำเนินการโดยเทศบาล ขอบคุณทุกความร่วมมือ ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานทุกท่าน เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลผาขาว